สวัสดีค่ะ สวัสดีรอบสองเพื่อน ส้มตำจ้ะ เดี๋ยวจอยจะเอาฟืนใส่ในเตาก่อนนะเพื่อนๆนะ ไฟมันจะจะดับแล้วจ้ะ จอยต้องเอาใส่ คือก่อนจะใส่ก็ ใส่ถุงมือก่อนจ้ะ ถุงมืออันนี้กันความร้อนนะเพื่อนๆนะ ตอนเราจะเปิดตรงเนี้ย ให้เราใส่ถุงมือ เปิดเตาอย่างนี้จ้ะ เปิด เปิดเตาเสร็จ เอาฟืนใส่จ้ะ อ่า นี่อย่างนี้จ้ะ คือตรงตรงที่จับเข้ามาร้อนเพื่อนๆนะ ต้องใส่ถุงมือ เพื่อความปลอดภัยเนาะ เห็นไหมเพื่อนๆให้ดู ด้านด้านหลังเนาะ มันหนาวเพื่อนๆวันนี้หมอกลงแบบ ไอ้นี่มากเลย ลงลงหนาจ้ะ แล้วบ้านย่าติดลบสองไง ติดลบสองตอนจอยมาถึงนะเพื่อนๆเอ้ย เข้ามาจอยคิดว่าจอยอะ มาเที่ยวขั้วโลกเหนือเพื่อนๆนะจอยคิดว่าจอยมาเที่ยวที่ขั้วขั้วโลกเหนือ ของนี่ยังไม่เอาลงจากรถเลยจ้ะวิ่งเข้าบ้านย่าก่อน พากันก่อไฟในครัวนะ จุด จุดไฟไว้สำหรับทำความร้อน ในครัว แล้วก็เปิดเครื่องทำความความร้อนเหมือนอาบน้ำอ่ะจ้ะน้ำน้ำร้อนอ่ะ ก็ต้องไปเปิดเอาไว้ทิ้งเอาไว้สักสองชั่วโมงมันถึงจะทำให้น้ำทั่วบ้านอ่ะ ร้อนนะ ไม่ใช่ว่ามาเปิดปุ๊บมีน้ำร้อนนะเพื่อนๆนะต้องเปิดเครื่องที่ boiler เนาะ ประมาณสองชั่วโมงกว่ากว่าที่ว่าน้ำจะร้อน แล้วก็มาเปิดมาก่อไฟเลยเนี่ยมันใช้ไม่นานหรอกก่อแป๊บแป๊บเดียว แล้วก็เตาจ้ะ จะกินส้มตำเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะเห็นจอยใส่เสื้อชุดเดียวนี่นั่นเนาะหลายคลิปเหลือเกินอย่างนี้ตั้งแต่มาจนจบเงี้ย วันเดียวทำหลายอย่างจ้ะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวจอยก็จะไปทำกับข้าวไว้ตอนเย็นอีกจ้ะนะจอยก็จะไปทำไอ้นี่เพื่อนๆ ทำ ไก่ไก่ผัด เนี่ยผัดพริกไก่อะนะ จอยก็จะไปทำไว้กินตอนเย็นอีกจ้ะ นี่ แซ่บ ขนมจีนเห็นไหม ให้เพื่อนๆได้เห็นเห็นบรรยากาศ นั่งแอบๆหน่อยให้เพื่อนๆเห็นไฟ พี่แอนดี้ไปวิ่งจากเพื่อนๆนะกลับมาตอนไหนไม่รู้ กลับมาเขาก็จะนอนแช่อ่างเขาเพราะว่าเขาไปซื้อ ไอ้เกลือสำหรับสปาเพื่อนๆ เขาก็จะนอนแช่อ่างทำให้แบบ ไอ้ กล้ามเนื้อเขาผ่อนคลายเนาะเขาไปวิ่งอ่ะ เขาก็ทำของเขาอย่างนี้แหละแต่เขากลัวเมียหนาวเขาก็มาเปิดฟงเปิดไฟอย่างเงี้ยเพื่อนๆอร่อย มาจ้ะ ทีแรกว่าจะไม่เอาผัก ก็เลยเออนึกได้มีผักอันนี้ก็เอาอันนี้ทีแรก ผักอย่างอื่นจอยก็ไม่อยากจะกินไงเพื่อนๆ เราไม่ชอบอ่ะ อุ่นเนาะ ย่าก็รู้จะว่าจอยจะมาวันเนี้ย เขาก็บอกว่ามาก็ดูบ้านให้ฉันหน่อยนะดูคล้ายๆว่าตรวจสอบว่าอะไรคือส่วนใหญ่มีแต่พวกจอยกับแอนดี้นี่แหละมีเวลามาจันพี่สาวแอนดี้เขาไม่มีเวลามาหรอกจ้ะเขาทำงานที่โรงพยาบาลเขาไม่ค่อยมีวันหยุด ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีจอยกับแอนดี้จะขึ้นมาแล้วก็ ดูนู่นเช็คนู่นเช็คนี่ว่ากระจงกระจกอะไรโอเคไหมน้ำรั่วไหมอะไรเงี้ย มีสิ่งแบบ ผิดปกติไหมอะไรเงี้ย จอยก็ได้ดูดฝุ่นไปให้แกแล้วไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอกเพื่อนๆวิ่งวุ่นกันอยู่ ดูดฝุ่น ขัดห้องน้ำให้แกละ แต่ก็ดูดไอ้ตรงที่ว่าแค่เราตรงตรงแค่เนี้ยตรงในครัวกับตรง ทางไปห้องนอนจอยอ่ะไม่ได้เข้าไปดูดในห้องนอนย่าไงไม่เข้าไปวุ่นจ้ะ ฝรั่งส่วนใหญ่เขาไม่ให้ไม่ชอบให้ใครเข้าไปจุ้นจ้านในห้องเพื่อนๆบอกตรงย่าย่าจอยก็เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคิดเป็นญาติพี่น้องกันคิดว่าเป็นแม่ย่าเราเราจะไปทำอะไรกับเขาก็ได้นะเพื่อนๆนะสิ่งไหนเขาไม่ชอบสิ่งไหนเขาบอกว่า no ก็คือ no จ้ะ อย่าไปดื้อไปรั้นไปช่วยเขา เขาจะหาว่าเราไม่มีมารยาทอีก เพราะย่าเขาจะ คือย่ากับจอยอ่ะเป็นเป็นลูกสะใภ้แม่ย่ากันมานานแล้วไงเพื่อนๆยี่สิบกว่าปีอ่ะ คืออันไหนสิ่งที่ย่าไม่ชอบย่าก็จะบอกสิ่งไหนที่จอยไม่ชอบจอยก็จะบอกย่านึกภาพออกไหม คือเราจะเข้าใจ กันดีกว่าคนอื่นอ่ะ เหมือนถ้าเรามาบ้านเขาก็เราเหมือนแขกอะเพื่อนๆเราเราไม่ใช่เหมือนลูกที่จะต้องมาอะไรอย่างเงี้ยเราเหมือนแขกอะ เหมือนแขกที่มาพักมาเยี่ยมญาติพี่น้องอะคือเขาจะต้อนรับเราอย่างนั้นอะนึกภาพออกไหม มาเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจอยก็จะทำอีกเมนูหนึ่งจ้ะเพื่อนๆเอาไปกินตอนเย็น อย่าเพิ่งเบื่อจอยเด้อ จอยก็เป็นคนพูดแบบว่าไม่ชอบอ้อมค้อมมันจะพูดตรงๆถามว่าตอนพูดตรงนี้กดไม่ได้กดนะเพื่อนๆแค่อธิบาย การอธิบายของจอยอาจจะเป็นคนที่เสียงดังแล้วพูดไม่เพราะไงพูดไม่ไหวไม่รู้จะใช้เอาคำไหนมาใช้ไง จับคำพูดไม่เป็นอ่ะเพื่อนๆแบบ เนาะ ลืมซื้อข้าวโพดอ่ะเนาะเอามาย่างใหญ่เนาะ <laughs> เลยไปทำบาปย่าเลย สงสารแก <laughs> มาดูบ้านให้พอไม่เอาข้าวโพดเอาข้าวโพดข้าวโพดเนาะ นึ่งข้าวเหนียวเนาะปิ้งข้าวเหนียวใหญ่นะ เดี๋ยวจอยว่าจะทำอยู่ในเตานั้นเยอะปิ้งได้อยู่ไง ข้าวเหนียวที่จอยซื้อมาเนี่ยเพื่อนๆดูสีสันอะ อืม จอยจะไปหาซื้อปลาหมึกที่มอริเอไม่ใช่มอริมอริสันเออัสดา อัสเดอเขาเรียกที่นี่เนาะ หรือบางคนก็เรียกอัสดาอย่างเงี้ย จอยจะไปหาซื้อปลาหมึกเพื่อนๆไม่มีเลย มีแต่ปลาแซลมอน กับกุ้ง แค่นั้นแหละ เส้น เส้นตายเนี่ยตากุหลาบนี่จะเล็กมันจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะเพื่อนๆสังเกตดูเอาตอนจะซื้อไม่ใช่ว่าเห็นเป็นรูปตากุหลาบหยิบใส่เลย เอามาเส้นใหญ่ก็มีนะดูเส้นมันด้วยอันนี้เส้นเล็กจะนุ่มดีเหนียวด้วย ก็จะไปขนฟืนมาอีก เส้นยาวเหนียวนุ่ม ถามว่าย่าแกนักเหงาไหมแกอยู่นี่แกไม่ได้เหงานะเพื่อนเพื่อนเพื่อนแกก็มี แถบเนี้ยเพื่อนแกก็มีนะเพื่อนๆนะเขาก็ไปมาหาสู่คือเขาก็มีสังคมของเขาอะจ้ะนะเขาไม่ใช่ว่ามาอยู่กับลูกกับหลานตลอดเวลาสังคมของฝรั่งเขาก็มีอยู่ เขาก็มีเพื่อนมีฝูงของเขาเนี่ยบ้านหลังเนี้ยนะ ถ้าถ้าเพื่อนบางบางท่านจะสงสัยนะโทษทีนะตะกุตะกะอีกอะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยว่าย่าอยู่คนเดียวไม่กลัวเหรออยู่แบบ ธุรกันดารแบบเนี้ยเขาอยู่จนชินแล้วจ้ะเขาอยู่นานแล้วไง แล้วทีเขาก็จะมีบ้านเพื่อนบ้านก็หลังนี้มี มีมีบ้านหลังนี้ มีซู มีสแตนแอนด์อีเลน มีอยู่ข้างนอกสองสามหลัง ถ้าย่าไม่อยู่บ้านย่าก็จะ มีไอเนี่ยเพื่อนๆเขาเรียกอะไรอ่ะ มีกุญแจสำรองเอาไปฝากไว้บ้านเพื่อนถ้าเพื่อนหลังนั้นไม่อยู่ก็ก็ไปฝากบ้านหลังนั้นไว้ให้เขามาดูภายในบ้านว่ามีโจรขโมยเข้ามาไหมอะไรพังไหมถ้าพวกจอยไม่มีเวลาขึ้นมาจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่ สองหลังนั้นเขาก็อาศัยย่ากับปู่จอยถ้าเขาไปเที่ยวกันเขาจะฝากให้ย่าจอยอ่ะ ปู่จอยอะไปสำรวจไปสำรวจ รอบบ้าน แล้วก็ให้อาหารปลาคาร์ฟนะหลังเนี้ยหลังสแตนหลังใหญ่เนี่ย หลังหลังใหญ่หลังข้างๆบ้านย่าก็เหมือนกันเขาก็จะวานให้ย่า ให้อาหารแมวอ่ะเพื่อนๆคือเขามีแมวอ่ะเขาก็จะวานกันอย่างเงี้ยเหมือนย่า ก่อนย่าจะกลับย่าก็จะโทรศัพท์มาบอกบอกซูไม่ซูก็สแตนให้มาเปิดมาให้มาไอเนี่ยเปิดเปิดฮีตเตอร์เปิดอะไรทำความร้อนไว้ให้เนิ่นๆอ่ะเพื่อนๆเหมือนก่อไฟเราไปรอไม่ใช่ก่อไฟอันนี้นะก่อไฟในในครัวจ้ะ เขาอาศัยกันได้จ้ะนะ ย่าแกรู้อยู่วิธีทำนั้นแกไปเที่ยวไม่ไปเที่ยว นานสองสามเดือนหรอกเพื่อนๆสมัยก่อนแกไปกับพ่อปู่เนาะ แกไปเที่ยวรอบโลกของแกสามเดือนอะ ตั้งแต่ไป ไปนู่นไปฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย ออสเตรเลียกลับมามาเที่ยวดูไบขึ้นไปนู่นไปเที่ยวอเมริกาอเมริกากันทั่ว สามเดือนสี่เดือนของแกแกก็บายวานเขาเนี่ยแหละ แล้วถ้าว่าบ้านหลังนี้เขาจะไปสกอตแลนด์อ่ะไปเยี่ยมญาติพี่น้องเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็ฝากแมวอ่ะ ไม่ได้เอามาฝากที่บ้านนะคือให้ไปดูแมวที่บ้านเขาอ่ะเขาเป็นอย่างนี้กันจากสังคมฝรั่ง เขาก็ไหว้วานกันอยู่สนิทกันอ่ะ นี่แหละย่าจอยไปเที่ยวเมื่อก่อนเขาก็ปล่อยบ้านเขาไว้อย่างเงี้ยแหละแต่ไม่ไม่น่าน่าไม่น่ากลัวอะไรหรอก แบบ ช่วงปู่พ่อปู่เสียจอยก็มา มามานอนเป็นเพื่อนย่าที่นี่แหละจ้ะ ไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนย่าหรอกจอยมาอยู่ไงจอยลางานมาอาทิตย์หนึ่งก็มาอยู่กับย่า ก็มานั่งอยู่แก มานั่งมาทำความสะอาดบ้านให้แกรับฟังแกอยากคุยอะไรก็ให้แกระบายออกอะ ทำให้แกเหมือนกับว่า มีคนคุยแกส่วนใหญ่แกจะก็จะคุยกับจอยเยอะกว่าลูกชายแกกับกว่าลูกสาวแกเพื่อนๆ คือ แก ไม่รู้นะแกคิดว่าจอยเป็นทั้งลูกเป็นทั้งเพื่อนอะนะ อืมจอยเหมือนเพื่อนแกมากกว่าจะเป็นลูกสะใภ้ไง จอยเป็นเพื่อนมากกว่าเพื่อน เพื่อนเที่ยวก็ได้ เพื่อนอยู่บ้านก็ได้ แต่ช้อปปิ้งจอยไม่ค่อยไปหรอก แกรู้ว่าชวนจอยจอยก็ไม่ไป ไม่ชอบ เงินไม่มีในกระเป๋าที่ไม่ชอบก็คือเงินไม่มีไง ก็ไปอยู่ ไปเมืองไทยก็ไปกับจอยสองสามครั้ง โดยที่ไม่มีแอนดี้นะ ไปกับจอยอ่ะไม่เมืองไทยอ่ะกับจอยสองครั้งโดยที่ไม่มีแอนดี้ไม่มีพ่อปู่ คือจอย จอยกับย่า แล้วก็น้องสาวแม่ย่า ที่ไปกับจอยนะที่ตามจอยต้อยๆอ่ะแล้วไปเขาก็ไปนอนบ้านจอยบ้านจอยเมื่อก่อนมุงเยอะมุงหญ้าคาเพื่อนๆย่าจอยก็นอนได้ ฟูกแบบว่า ฉี่น้องแอนอ่ะ อืม เยี่ยวแมวฉี่เด็กอ่ะแกก็นอนได้ ก็อยู่ได้ ปูเสื่อนอนบางทีอ่ะ ตอนที่ไปรับน้องแอนมามาอังกฤษอ่ะ ไปอยู่บ้านประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ แกก็อยู่ได้ของแกอยู่จ้ะ แล้วก็อีกรอบนึงก็ไปตอนที่ว่าไปกับน้องไมค์ จอยน้องไมค์ย่าแกก็ตามไม่ให้ไม่ไม่อยากให้แกไปบางทีบอกแม่ฉันมีธุระเยอะนะฉันต้องไปดูแลพ่อฉันอย่างเงี้ย แกคือแกติดอยากไปด้วยอ่ะเพื่อนๆจอยก็ให้แกไป อืมก็ไป พาอยู่ยังไงแกก็อยู่ ย่าจอยปู่จอยอ่ะ ย่าจอยเข้าไปเมืองไทยบ่อยนะ ไปกับจอยกับแอนดี้รอบหนึ่งพ่อปู่ด้วย แล้วก็ ไปกับพ่อปู่กับแม่ย่า รอบแรก รอบที่สองไปรับไปรับน้องแอน ย่าจอยย่าจอยแล้วก็น้องสาวแม่ย่าแล้วก็จอยไปรับน้องแอนมาอังกฤษครั้งแรก ที่น้องแอนมา แล้วก็ ย่าแกไปเที่ยวที่ภูเก็ตกับ พ่อปู่กับเพื่อนแกคนที่แกไปเที่ยวด้วยนี่แหละ ไปเที่ยวภูเก็ตไปประมาณสองรอบมั้ง แล้วรอบที่ที่นั่นแกก็ไปกับจอยอีกไปเมืองไทยที่ไปพร้อมน้องไม้นี่แหละ แกไปแกไปเพื่อนๆแกอยากไปก็ปล่อยแกไป เงินแกนะ แกซื้อตั๋วเครื่องบินเองอะไม่ได้จอยไม่ได้จะออกให้แกอะ เริ่มเผ็ดแล้วเพื่อนๆจะอิ่มแล้ว แล้วแค่นี้แหละเพื่อนๆเอ้ย คลิปมันจะยาวจ้ะเพื่อนๆยังไงจอยก็ขอตัวก่อนเนาะ จอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย